กลับมาแล้วตามคำเรียกร้องค่ะกับ Awesome West Trip
ถ้าเกิดยื่นมือไปเนี่ยคือสามารถแท็บมือกับนักกีฬาได้แล้ว ในที่สุดในที่สุดก็มาเจอ lebron
เป็นทัวร์ดูบาสที่จะได้เติมเต็มประสบการณ์ชีวิตกันแบบประทับใจ โดยการชมซ้อมขอบสนาม และเป็นการเดินทางไปดูบาสที่ได้ชมซุปเปอร์สตาร์ของลีกกันแบบจุกๆ Awesome West Trip ตอนนี้คอนเฟิร์มเดินทางแน่นอนแล้วนะคะ รับได้อีก สาม ที่ค่ะ ใครที่มีวีซ่าแล้วสนใจเดินทาง add ไลน์ได้เลยค่ะ แอล เอ Clippers จัดพายุการ run ช่วงท้ายระดับ ยี่สิบสอง ต่อ ศูนย์ กลับมาชนะได้อย่างไม่น่าเชื่อ Big Three ของ Phoenix Suns ทำได้อย่างยอดเยี่ยม kd กดไปถึง สี่สิบ แต้ม Lakers ได้ดีโลกับ LeBron James โชว์เอาชนะไปได้อย่างที่ควร สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง twenty-three Mania วันนี้เราทั้งสองคนนะมิตูกับมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ เมื่อวันเสาร์ไงมินเอพวกเราได้มีโอกาสมานั่งคุยกับเพื่อนๆในไลฟ์สดค่ะ โอ้โห คุยกันเพลินเลยจริงๆนะคะคุยไปคุยมาไม่รู้ตัวเลยค่ะ
ใช่ครับ
เกือบ สอง ชั่วโมงเนาะจากประมาณ สี่ โมงกว่าๆเลยถึง หก โมงเลย ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะที่ไม่ได้บอกล่วงหน้า แต่ถ้าเกิดคราวหน้าเนี่ยจะมาไลฟ์อีกจะประกาศบอกล่วงหน้าเนาะจะได้มีเพื่อนๆเข้ามาคุยกันเยอะๆ แล้วก็ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์นะคะ ขอประชาสัมพันธ์ค่ะ โค้ดส่วนลดของ Hoop Station นะคะ ประจำปีใหม่นี้เดือนมกราคมออกแล้วค่ะ เอช เอส Mania ใครที่ตอนนี้กำลังเล็งสินค้าว่าออยากได้ตัวไหนนะคะ ไปเลยค่ะที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ฮูปสเตชันทีเอช ดอท คอม นะคะ แล้วก็สามารถใช้โค้ดส่วนลดเนี่ยค่ะเป็นส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ได้เลยค่ะ
ครับวันนี้มีการแข่งขันทั้งหมด หก คู่นะครับ เพื่อนๆที่ไม่ได้ชมเกมการถ่ายทอดสดไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวพวกเราสองคนมาเล่าให้ฟัง เกมใหญ่ๆมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนี่ย หลังจากกดไลค์เป็นกำลังใจพวกเราสองคนแล้วไปฟังกันครับ
เริ่มกันที่เกมแรกก่อนเลยค่ะ แอล เอ Clippers รับการมาเยือนของ Brooklyn Nets เป็นการเจอกันครั้งที่ สอง ครั้งสุดท้ายของทั้งคู่ในฤดูกาลนี้ ครั้งแรกเป็น Brooklyn Nets นะคะที่คว้าชัยชนะไปได้สำหรับ แอล เอ Clippers ค่ะวันนี้พวกเขาไม่มี อิวิซาซูบักนะคะ เนื่องจากมีอาการเจ็บที่บริเวณน่องขวาก็เลยให้เมสันพัมลีเนี่ยลงเป็นตัวจริงแทน เริ่มเกมมา Nets เนี่ยใส่ สาม คะแนนเป็นชุดเลยค่ะเอมิเน่เล่นเอาแฟนๆนี่งงกันไปเลยนะคะ
จริง
ออกตัวนำไปก่อนเลยค่ะ สิบหกต่อศูนย์ Clippers เนี่ยค่ะตั้งหลักได้ก็ค่อยๆ run คืน สิบแปดต่อสอง กลับขึ้นมาตีเสมอกันแต่ Nets นั้นต่อเนื่องกว่าทั้งวงในแล้วก็วงนอกประกอบกับคาวายเลยนะกับพอจอยส์เนี่ยไม่ค่อยมาเลยค่ะทำให้ Nets ในรักษาการนำได้จบครึ่งแรก Nets ยังคงนำอยู่ สิบสอง แต้มเลยนะคะพอเข้าสู่ครึ่งหลังทุกครั้งที่ Clippers พยายามไล่มา Nets ก็เอาคืนได้ตลอดช่วงต้นควอเตอร์สุดท้ายเนี่ยยังนำอยู่กว่า สิบแปด แต้มแต่ Clippers ไม่ถอดใจค่ะไม่น่าเชื่อเลยจริงๆพวกเขาใช้ small line up นะคะแล้วก็ run ชุดใหญ่ ยี่สิบสองต่อศูนย์ โดยคาวายเลเนอร์ร่วมกับลัสเซลเวสต์บรูคแล้วก็ james harden กลับมาเอาชนะไปได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าต่อหนึ่งร้อยสิบสี่ สะใจแฟนๆเหลือเกินค่ะไม่น่าเชื่อเลยว่า run ชุดใหญ่ขนาดนี้ตีเสมอซีรีส์ฤดูกาลปกติ หนึ่งต่อหนึ่ง เป็นยังไงบ้างคะเอมิเน่ท่าทางจะสะใจเอมิเน่ด้วยละสิ
จริงครับ คือไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่า แอล เอ Clippers สามารถกลับมาได้ ในเกมวันนี้เนี่ยเขาแข่งกันเร็วมากๆนะครับ เป็นช่วงบ่ายของบ้านเขา ก็จะตรงอยู่ที่ประมาณตีสามครึ่งของบ้านเราเนี่ยนะครับเพื่อนๆบางคนเนี่ยอาจจะตื่นมาตอนเช้านะครับเตรียมตัวไปทำงาน แล้วก็มาดูในช่วงท้ายอยู่แว็บหนึ่ง
อ่าฮะ
ก็จะเห็นว่า แอล เอ Clippers เนี่ยโอ้โหอัดเป็นชุดๆเลย Brooklyn Nets ไม่ได้แต้มเลย แต่ถ้าเกิดดูทั้งเกมจริงๆเนี่ยนะครับ Brooklyn Nets เนี่ยเป็นฝ่ายครองการนำแทบจะตลอดทั้งเกมครองโมเมนตัมตลอดเลย บางช่วงในช่วงควอเตอร์ที่สามเนี่ยนะครับนำสิบสอง แต้มนำสิบห้า แต้มแบบนี้ตลอดเลยนะครับแต่นี่ก็คือสิ่งที่แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าเกมการแข่งขันของ เอ็น บี เอ เนี่ยมันยาวนานแค่ไหน ใครจะเชื่อครับว่าเปิดเกมมาอย่างที่แอดมินตูนพูดนะครับนำถึง สิบหกต่อศูนย์ ครับ แอล เอ Clippers เนี่ยต้องเป็นฝ่ายไล่ตลอดทั้งเกมเลย แต่ในท้ายที่สุดพวกเขาไม่สามารถกด แอล เอ Clippers อยู่ได้นะครับนำมาตลอดทั้งเกมมาโดนนำในช่วง สาม นาทีสุดท้ายเนี่ยแหละครับมิเคลบริดจิตเนี่ยในช่วงครึ่งแรกทำได้ดีมากๆครับ ยี่สิบ แต้มจาก ยี่สิบหกแต้มของตัวเอง
อืม
แต่พอเข้าสู่ครึ่งหลังมีเพียงแค่ หก แต้มครับแผ่วเกินไปแบบนี้ไม่ไหว แคมจอห์นสัน โดเรียนเฟนนี่สมิธวันนี้การยิงไม่ค่อยดีครับเกมบุกไม่ค่อยมาแม้ว่าพวกเขาจะได้นิโคลัสแคลกสตันนะครับโจมตีวงในดีครับยิง field goal ระดับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้สเปนเซอร์ดินวิดดี้นะครับทั้งสองคนเนี่ยทำคนละ สิบหก แต้ม ได้ทัพสำรองที่ดีจากแคมโทมัสนะครับวันนี้มีเกมระดับ ยี่สิบ แต้ม น่าเสียดายแทนพวกเขามากๆนะครับเพิ่งเอาชนะ แอล เอ Lakers มาได้ระดับ
อืม
สิบแปด แต้มนะครับวันนี้กะว่าจะเอาชนะ Clippers ซะหน่อยในท้ายที่สุดไม่ไหวเป็นอย่างที่มิเคลบริจิตเขาบอกหลังจากจบเกมนะครับว่าทีมของพวกเขาเนี่ยจะต้องทำผลงานให้ดีตลอด สี่สิบแปด นาทีพอผลมันออกมาเป็นแบบนี้เนี่ยไม่สนุกเลยนะครับสำหรับตัวเขาในช่วงท้ายเกมมิเคลบริจิตบอกนะครับว่าทีมของพวกเขาเนี่ยเหมือนติดลมไม่รู้จะออกยังไงครับโอ้โหใครจะเชื่อว่าในช่วงควอเตอร์สุดท้ายบรุกลินเนสมีเพียงแค่
อือฮึ
สิบห้า แต้มเท่านั้นเองครับแอดมินตูน
โอ้โห จริงค่ะเอมิเน่นำมาแล้วก็ครองโมเมนตัมมาตลอดทั้งเกมอยู่ๆยังไงล่ะคะเนี่ยเหมือนขับรถมาเลยค่ะเอมิเน่แล้วก็ไปตกหลุมตกหล่มในช่วงท้ายจริงๆจะถึงเส้นชัยอยู่แล้วเชียวน่าเสียดายดังนั้นค่ะทริปของ
อืม
Brooklyn Nets นะคะในการมา แอล เอ ครั้งนี้ก็คือชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ชนะ แอล เอ Lakers ไปแล้วก็มาพ่ายแพ้ต่อ แอล เอ Clippers สำหรับเกมหน้าค่ะรับการมาเยือนของ New York Knicks นะคะเป็น derby match ของเมืองร่วมทีมค่ะเช้าวันพุธ เจ็ดโมงครึ่งแล้ว Clippers นะคะโอ้โหยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลยนะเป็นยังไงบ้างคะ
คืออารมณ์ของ แอล เอ Clippers ในเกมวันนี้นะครับถ้าเกิดเปรียบเป็นมวยเนี่ย
อือหือ
เปิดเกมมาปุ๊บเนี่ยเหมือนโดนใส่เป็นชุดเลยนะครับตั้งแต่แรกเลยเรียกว่ามึนสลึมสลือโดนอัดท้องโดนปลายคางโดนตลอดแบบนี้เลยและพวกเขาเนี่ยก็ค่อยๆประคองตัวนะครับตั้งการ์ดและสุดท้ายฟื้นพอพละกำลังมามาเร่งเครื่องสุดท้ายครับแล้วก็น็อกคืนครับเอาชนะไปได้นี่คืออารมณ์ของ
อุ้ย
แอล เอ Clippers ในวันนี้เลยทั้งๆที่ในเกมวันนี้เนี่ยทั้งคาวายเลเนอร์ดแล้วก็พอจอชนะครับวันนี้ยิงกันไม่ค่อยดีนะครับตัวของพอจอชเองวันนี้มีสิบสองแต้มแต่การยิงทั้งสองและก็สามคะแนนวันนี้ไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่คาวายเลเนอร์ดนะครับก่อนเกมการแข่งขันในวันนี้ไทรอนลูเขาก็ออกมาบอกนะครับว่าสภาพร่างกายของคาวายเนี่ยไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อวานนี้ก็ไม่ได้ทำการซ้อมร่วมกับทีมนะครับเนื่องจากตัวของเขาเนี่ยเหมือนไม่ค่อยสบายครับไม่ค่อยดีครับทางบ้านเขาใช้คำว่า
อือหือ
under the weather นะครับคือสภาพร่างกายไม่ค่อยดีครับรู้สึกโอ้ร่างกายมันเหนื่อยล้ามันเป็นอะไรไม่รู้เพลียๆอะไรอย่างนั้นเนี่ยนะครับแล้วเขาเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับวันนี้เกมของคาวายไม่ค่อยดีครับจนกระทั่งช่วงห้านาทีสุดท้ายของเกม
อืม ครั่นเนื้อครั่นตัวเออ
โอ้โหคาวายเนี่ยมาเป็นชุดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการยิง สอง คะแนนการยัดห่วงการยิง สาม คะแนนครับเขากดคนเดียวถึง สิบสี่ แต้มนะครับในช่วง ห้า นาทีสุดท้ายของเกมจาก ยี่สิบเอ็ด แต้มที่ตัวเองทำได้บรุกลินเนสในช่วง quarter สุดท้ายอย่างที่บอกนะครับทำได้เพียง สิบห้า แต้มในขณะที่คาวายเลเนอร์ดคนเดียวเนี่ยซัดไป สิบสี่ แต้มแล้วครับแบบนี้ไม่ไหวจริงๆ james harden เป็นอีกคนหนึ่งครับที่ในเกมวันนี้เนี่ยก็ฟอร์มร้อนแรงนะครับร่วมกับรัสเซลเวสต์บรูกวันนี้ james harden ทำไป ยี่สิบสี่ แต้มกับ สิบ แอสซิสต์นะครับเป็น double double เราเห็นทั้งการยิง สอง การยิง สาม นะครับจังหวะสำคัญสำคัญแต่ที่น่าชื่นชมคือการยิงลูกโทษ
อืม
การยิงลูกโทษเนี่ยหลายๆคนมองข้ามนะครับแต่จริงๆแล้วเป็นเรื่องสำคัญเหลือเกินวันนี้ james harden เนี่ยมีโอกาสยิง เก้า ครั้งเก็บเรียบทั้ง เก้า ลูกเลยนี่คือจุดหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยและในฤดูกาลนี้ แอล เอ Clippers นะครับยามใดก็ตามที่ตัวของ james harden มีการทำระดับอย่างน้อย สิบ แอสซิสต์ขึ้นไปเนี่ยนะครับทีมชนะ สิบสอง แพ้แค่หนึ่งแต่ถ้าเกิด
อือฮึ
james harden ทำไม่ถึง สิบ แอสซิสต์เนี่ยครับทีมชนะ สิบสอง แพ้ สิบเอ็ด ก็ถือว่ายังดีอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเขาทำแตะ สิบ แอสซิสต์ได้เนี่ยโอ้โห
อือฮึ
แอล เอ Clippers เนี่ยสุดๆไปเลยนี่คือสิ่งที่แสดงให้เห็นเลยนะครับว่า james harden เนี่ยสร้างความไหลลื่น
อือฮึ
เป็นคนที่ทำให้เกมของ แอล เอ Clippers เนี่ย run ดีจริงๆและอีกคนที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับในเกมวันนี้ถ้าเกิดไม่มีตัวของ Russell Westbrook เนี่ยดีไม่ดี แอล เอ Clippers วันนี้ก็คงไม่รอดเพราะว่าตลอดทั้งเกมเลยนะครับโดยเฉพาะในช่วงที่คาวายกับพอลจอร์จแต้มไม่เดินเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าตัวของรัสเซลเวสต์บรูกเนี่ยเดี๋ยวก็ลุยเข้าไปวางบอลซ้ายบ้างวางบอลขวาบ้างบางข้างหน้าบ้าง
อืม
rebound เกมบุกนะครับซ้ำแต้มดับสองแบบนี้ครับนี่คือสิ่งที่รัสเซลเวสต์บรูกทำให้กับทีมวันนี้ตัวของเขาทำไป ยี่สิบสาม แต้ม เก้า rebound หก แอสซิสต์นะครับโดยการยิง field goal ระดับ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ มีการ turnover เพียงแค่ สอง ครั้งเท่านั้นเองต้องขอคารวะรัสเซลเวสต์บรูกเพราะว่าเคยบอกว่าถ้าเกิดรัสเซลเวสต์บรูกมี
ยอดเยี่ยมเลยนะคะ อะฮะ
turnover ไม่ถึง สาม ครั้งเนี่ยจะต้องคารวะวันนี้เขาก็จัดให้กับทั้งทีมครับนี่ถือว่าเป็นเกมระดับ
อา
ยี่สิบ แต้มครั้งที่ สอง ของตัวเขาในฤดูกาลนี้นะครับเกมแรกเคยทำเอาไว้ได้ตอนนั้นเป็นตัวจริงนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกในการเป็นตัวสำรองเลยนะครับและก็พาทีมคว้าชัยชนะมาได้ หลังจากจบเกมตัวของรัสเซลเวสต์บรูกวันนี้มาพร้อมกับลูกชายนะครับลูกชายมาดูด้วยเขาบอกว่าเขาบอกกับลูกตลอดเวลาเลยครับว่ายามที่ไปเล่นกีฬาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะต้องมีความสนุกตัวเองจะต้องมีความสนุกก่อนแล้วสิ่งเหล่านั้นเนี่ยจะมอบความสนุกกลับไปให้กับคนที่เขาดูเราอยู่นี่คือสิ่งที่รัสเซลเวสต์บรูกก็สอนลูกแล้ววันนี้ตัวของเขาก็ทำให้แฟนๆคลิปเปอร์เนี่ยรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะครับไม่ได้แตกต่างกับตัวของ
อะฮะ อืม
james harden เลย james harden เนี่ยบอกเลยว่าเกมวันนี้เนี่ยเหมือนมาปาร์ตี้แฟนๆในสนามเนี่ย
อะฮะ
energy เต็มร้อยจริงๆครับโดยเฉพาะในช่วงท้ายเนี่ยสนุกกันมากๆเลยเพราะว่าทีมเนี่ย run ถึง ยี่สิบสองต่อศูนย์นะครับเช่นเดียวกับพอลจอชเหมือนกันครับเขาก็บอกนะครับว่าเกมวันนี้เนี่ยเหมือนเป็นการออกตัวที่ไม่ค่อยดีนะครับแต่ก็แสดงให้แฟนๆได้เห็นว่า แอล เอ Clippers ทุกคนในทีมเนี่ยไม่เคยถอดใจ
อือฮึ
ไม่เคยรู้สึกเลยว่าเกมแบบนี้พวกเขาก็จะแพ้ นี่คือสิ่งที่ตัวของพอลจอร์จ happy มากๆเลย และในจุดที่แอดมินตูนบอกก่อนหน้านี้นะครับว่าการใช้ small lineup ในช่วงท้ายวันนี้ได้ผล จริงๆแล้วตัวของ Big Four ทั้ง สี่ คนนะครับร่วมกับ Norman Powell lineup นี้เนี่ยตลอดทั้งฤดูกาลเพิ่งเล่นร่วมกันทั้งหมด สิบสอง นาทีเท่านั้นเองนะครับจาก
อืม
หก เกมการแข่งขัน วันนี้ช่วง ห้า นาทีสุดท้ายเนี่ยเขาก็ใช้ line-up นี้เหมือนกันนะครับสำหรับไทลอนลูแล้วก็ได้ผลจริงๆ run ยี่สิบสองต่อศูนย์ เลยครับชัยชนะในวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นชัยชนะเกมที่ สิบ แล้วนะครับจาก สิบสอง เกมหลังสุดครับเป็นยังไงครับแอดมินตูนโอ้โห
โอ้ ยเห็นแล้วหนาวเลยค่ะมินเออยากจะให้
สุดยอด
แอล เอ Lakers ดูเนี่ยเป็นแบบนี้บ้างจริงๆ Clippers อย่างที่มินเอบอกนะคะ มีผลงานดีมากจริงๆตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมมาเนี่ยเขาถือว่าเป็นทีมที่มีเกมบุกดีที่สุดเลย ในช่วง สามสิบ เกมหลังสุดเนี่ยแพ้เพียงแค่ เจ็ด เกมเท่านั้นเอง
อืม
โอ้โหดร้ายเหลือเกินค่ะและเกมหน้าเป็น
ใช่ครับ
derby match จะไหวไหมเนี่ย รอรับการมาเยือนของ แอล เอ Lakers นะคะ เช้าวันพุธ สิบ โมง เราไปต่อกันที่ Phoenix Suns รับการมาเยือนของ Indiana Pacers เป็นการเจอกันครั้งแรกจาก สอง ครั้งที่ทั้งคู่จะต้องเจอกันในฤดูกาลนี้สำหรับ Pacers วันนี้พวกเขาไม่มี Tyrese Haliburton ทางทีมขยับ แอล ที เจ McConnell เป็นผู้เล่น ห้า ตัวแรกแทน เริ่มเกมมา Phoenix Suns ออกตัวได้ดีได้ทั้ง Devin Booker แล้วก็ kd เดินหน้าทำแต้มในส่วนของ
ครับ
Pacers ค่ะพวกเขาก็มีเกมที่ดีโดยเฉพาะทัพสำรองนะคะเกาะแต้มสู้กันได้อย่างยอดเยี่ยมเลยจริงๆ จบครึ่งแรก Pacers ตามไปแค่ สี่ แต้มเท่านั้น พอเข้าสู่ครึ่งหลัง Phoenix Suns ยังคงรักษาการนำได้ดีจนกระทั่งช่วงกลาง quarter สุดท้ายค่ะ เอ็น บี เอ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับ Phoenix Suns เกมของพวกเขาเนี่ยก็ตื้อไปแต้มหยุดอยู่ที่
อืม
ร้อยสาม นานมาก โดน Pacers run สิบเอ็ดต่อศูนย์ กลับขึ้นมานำเฉยเลยค่ะ แต่ Big Three ของ Phoenix Suns บอกวันนี้ยังไงก็ไม่ยอม ทั้ง kd ยิง สาม คะแนน Booker เก็บฟาวล์ Bradley Beal ลุยเข้าไปวางบอลยื้อเอาชนะไปได้ ร้อยสิบเจ็ดต่อ ร้อยสิบ ขึ้นนำซีรีส์ฤดูกาลปกติ หนึ่งต่อศูนย์ ถือว่าเป็นชัยชนะเกมที่ ห้า ติดต่อกันแล้ว โอ้โหด้วยมินเอ happy ช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรอะดวงดีดีขึ้นมากเลยเชียร์ทีมไหนก็ happy สมหวังไปหมดเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
แน่นอนครับต้องบอกว่า happy จริงๆนะครับพอทีมที่เราเชียร์อยู่และชนะแบบนี้เนี่ยใครก็แล้วแต่ที่เชียร์อยู่ก็ต้องมีความสุขแต่ต้องบอกว่าทาง Pacers ในเกมวันนี้พวกเขาต่อสู้ได้ดีมากๆแล้วนะครับอย่างที่แอดมินตูนพูดนะครับว่าไม่มีไทริสแฮร์รี่เบอร์ตันเนื่องจากตัวของเขาเนี่ยรู้สึกเจ็บๆตึงๆที่บริเวณกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังซ้ายนะครับที่มีอาการบาดเจ็บก่อนหน้านี้รวมเกมวันนี้ด้วยเนี่ยเขาเบรกเป็นเกมที่หกในช่วงเจ็ดเกมหลังสุดนะครับก็ไม่เป็นไรครับคนที่เหลืออยู่ก็พยายามทุกอย่างอย่างเต็มที่นะครับเพราะว่าทางทีมเนี่ยไม่ต้องการเสี่ยงครับให้ไทริสมีอาการเจ็บหนักขึ้นมาอีกเนี่ยแบบนี้เดือดร้อนแน่นอนวันนี้พาสคาลเซียคัมที่เพิ่งเทรดเข้ามาอยู่ทีมเนี่ยนะครับทำไปสิบห้าแต้มแต่ว่าการเล่นเกมบุกการยิงต่างๆในภาพรวมของตัวเขายังไม่โดดเด่นและก็ยังไม่เฉียบคมอาจจะยังคงต้องใช้เวลาในการปรับตัวนะครับแต่วันนี้เจ้าตัวก็พยายามเล่นเกมรับใส่
อ่าฮะ
Kevin durant อย่างเต็มที่นะครับแม้ว่าในท้ายที่สุดจะฟาวเอาท์ออกไปก็ตามบัดดี้ฮิลที่อยู่ในท่ามกลางกระแสข่าวการเทรดเนี่ยนะครับวันนี้ทำไปสิบแปดแต้มยิงสามคะแนนลงไปอีกห้าลูก เราต้องมาจับตาดูกันก่อนนะครับว่าเส้นตายการเทรดที่จะถึงนี้เนี่ยเพเซอร์สจะเอายังไงกับบัดดี้ฮิลแต่ทั้งหมดทั้งปวงที่ทำให้เพเซอร์สต่อสู้ได้ดีขนาดนี้เพราะอะไรรู้ไหมครับ
อ่าฮะ ค่ะ
เพราะว่าแต้มจากทัพสำรองเนี่ยแหละ ในฤดูกาลนี้เนี่ยทีมเพเซอร์สถือว่าเป็นทีมที่มีการทำแต้มในส่วนของทัพสำรองดีที่สุดของลีกครับเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบเก้า แต้มต่อเกมถือว่าสูงมากๆนะครับในเกมวันนี้พวกเขากดไปถึง
อืม
ห้าสิบห้า แต้ม ในขณะที่ทัพสำรองของ Phoenix Suns มีเพียงแค่ เก้า แต้มเท่านั้นเอง นี่คือสาเหตุ
โหห่างกันมากเลยนะคะ
ใช่ครับ นี่คือสาเหตุว่าทำไมเพเซอร์สามารถเกาะแต้ม
อืม
Phoenix Suns ได้ขนาดนี้ ทั้งๆที่ Big Three ของ Phoenix Suns วันนี้ร้อนแรงจริงๆ ทัพสำรองของพวกเขานะครับไม่ว่าจะเป็นอย่าง โอ บี Toppin หรือว่าจะเป็น rookie draft อันดับ แปด นะครับ Jarace Walker Jalen Smith อดีตผู้เล่นของ Phoenix Suns ที่ draft เข้ามาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด วันนี้ก็ทำได้ดีนี่ขนาดในเกมวันนี้เบเนดิกแมทรินนะครับวันนี้การยิงไม่ดีครับแต้มของเขาไม่ค่อยเดิน ถ้าเกิดเบเนดิกแมทรินมีเกมที่ดีอีกนะครับโอ้โหดีไม่ดีทัพสำรองวันนี้เนี่ยทะลุ
อืม
หกสิบห้า แต้มแน่นอน การพ่ายแพ้ในวันนี้ของเพเซอร์เนี่ยถือว่าเป็นเกมที่ สอง ติดต่อกันแล้วนะครับและในภาพรวมทั้งหมด
อืม
ห้า เกมหลังสุดพวกเขาแพ้ไปถึง สี่ ครับแอดมินตูน
โอ้โหน่าเสียดายจริงๆนะคะมิเน่ฟีนิกซ์ซันส์วันนี้เนี่ยถ้าหากว่ามีไทริสแฮร์ริเบอร์ตันเนี่ยดูแล้วคงจะสู้กันมันกว่านี้แน่นอนเลยค่ะสำหรับเพเซอร์นะคะตอนนี้ค่ะหล่นมาอยู่อันดับที่
ครับ จริง
เจ็ด ในพื้นที่ play in แล้วเกมหน้าเหนื่อยหน่อยค่ะมิเน่เจอกับเดนเวอร์นักเก็ตนะคะที่บ้านของเขาค่ะเช้าวันพุธเจ็ดโมงและในส่วนของฟีนิกซ์ซันส์นะคะ
สำหรับ Phoenix Suns นะครับในเกมวันนี้เนี่ยเชื่อว่าแฟนๆบาสหลายต่อหลายคนเนี่ยก็ค่อนข้างพอใจที่พวกเขาสามารถคว้าชัยชนะมาได้ Big Three ทั้ง สาม คนนะครับวันนี้ผลงานดีมากๆเลยเป็นอย่างที่แฟนๆต้องการ วันนี้ทั้ง สาม คนเนี่ยทำแต้มรวมกันถึง เก้าสิบเอ็ด แต้มนะครับจาก หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แต้มที่ทีมทำได้นำโดย Kevin durant เนี่ยนะครับยังคงสุดยอดมากๆเลย วันนี้กดไปถึง สี่สิบ แต้มนะครับครึ่งแรก ยี่สิบแต้มครึ่งหลังอีก
เออ
ยี่สิบ แต้มมาตรฐานสูงส่งจริงๆ และเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าในเกมวันนี้ตัวของ Kevin durant เนี่ยไม่มีโอกาสยิงลูกโทษเลยแม้แต่ครั้งเดียว เกมวันนี้ถือว่าเป็นเกมที่ สิบ ในชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ ของตัวเขานะครับที่สามารถทำระดับอย่างน้อยได้ สี่สิบ แต้ม และก็มีการยิง field goal ระดับอย่างน้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มาไปกว่านั้น kd เนี่ยถือว่าเป็นนักกีฬาที่อายุมากที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับที่สามารถมีเกมระดับ สี่สิบ แต้มด้วยการยิง field goal ระดับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่ไม่มีลูกโทษเลยแม้แต่ครั้งเดียวโดยวัย สามสิบห้า ปีนะครับนี่คือทำลายสถิติของฮาคีมโอราจิวอนที่เคยทำไว้ตอนนั้น สามสิบสี่ ปี kd เนี่ยยังคงเฉียบคมมากๆเลยในส่วนของเดวินบุ๊กเกอร์นะครับเกมนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ร้อนแรงแบบในเกมที่ผ่านมาในเกมที่ผ่านมาจำได้ไหมครับเขากดคนเดียวถึง ห้าสิบสอง แต้มวันนี้การยิงทั้ง สอง และก็ สาม คะแนนเนี่ยอาจจะไม่ได้ร้อนแรงขนาดนั้น แต่การยิงลูกโทษการลุยเข้าไปเอาฟาวล์เก็บแต้มจากจุดโทษของตัวเขาก็ยังคงทำได้อย่างต่อเนื่อง วันนี้ตัวของเดวินบุ๊กเกอร์เนี่ยทำไป ยี่สิบหก แต้มกับ แปด แอสซิสต์นะครับแบรดลีย์บีลวันนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับทำไปอีก ยี่สิบห้า แต้มโดยเฉพาะในช่วงท้ายเกมเราจะเห็นเลยว่าทีมตรงข้ามเนี่ยกำลังพะวงกับ kd นะครับที่ร้อนแรงเหลือเกินกด สี่สิบ แต้มพะวงกับเดวินบุ๊กเกอร์จะยิงจังหวะไหนจะส่งให้เพื่อนจังหวะไหนแบรดลีย์บิลเนี่ยมีการข้ามเข้าไปวางบอลด้านซ้ายบ้างด้านขวาบ้างนะครับ นี่คือสิ่งที่แสดงให้เห็นเลยว่า Big Three ของ Phoenix Suns เนี่ยร้อนแรงขนาดไหน
อืม
แต่ปัญหาคืออะไรครับ
ค่ะ
ปัญหาคือคนที่เหลืออื่นๆครับ ถ้าเกิดไม่นับเกรสันแอลเลนนะครับที่ในฤดูกาลนี้เนี่ยดีที่สุดในตัวเขาเลย คนอื่นๆในวันนี้คนที่เหลืออยู่นอกจาก สี่ คนที่ว่านี้เนี่ยนะครับทำแต้มรวมกันได้เพียง สิบสาม แต้มเท่านั้นเอง และแบบนี้ Big Three จะก็เหนื่อยขนาดไหนเพื่อนๆลองคิดดู ถ้าเกิดเข้าสู่เพลย์ออฟและยังคงเล่นแบบนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
Big Three ไม่รู้จะไหวหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆในเวลานี้พวกเขาชนะ ห้า เกมติดแล้วครับแอดมินตูน
พอฟังแอดมินเอพูดแล้วตูนก็คิดตามเลยค่ะ ว่าถ้าหากว่า Big Three เนี่ยมีคนใดคนหนึ่งเจ็บอีกเนี่ยโอ้โหจะทำยังไงกันเนี่ย
โอ้แย่เลย
แฟนๆ อย่างพวกเราก็ต้องมารอติดตามชมกันนะคะ ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรเนี่ยก่อนเส้นตายการเทรดหรือเปล่า และสำหรับเกมหน้าค่ะ เป็นการแข่งขันแบบ สอง วันติดรอรับการมาเยือนของทีมชิคาโกบูลส์พรุ่งนี้ เก้าโมงเช้าค่ะ ปิดท้ายกันกับ แอล เอ Lakers รับการมาเยือนของ Portland Trail Blazers เป็นการเจอกันครั้งที่ สาม และครั้งสุดท้ายของทั้งคู่ในฤดูกาลนี้ สอง ครั้งแรกเนี่ยเป็น แอล เอ Lakers ที่คว้าชัยชนะไปได้ทั้งสองค่ะ แล้ววันนี้ค่ะทาง Lakers ขยับเอารุยฮาชิมุระเป็นผู้เล่น ห้า ตัวแรกแทน Taurean Prince นะคะที่มีอาการเจ็บๆเข่าเริ่มเกมมาค่ะเอมิเน่เป็น Lakers นะคะที่วันนี้โอ้โหโชว์ฟอร์มโหดเดินหน้าโกยแต้มเป็นว่าเล่นขึ้นนำไปก่อนเลย ยี่สิบต่อ แปด ไม่ว่าจะเป็นเกมวงในค่ะหรือว่าเกมสวนกลับพวกเขาทำได้ดีนะคะ แม้จะโดนพอร์ตแลนด์ไล่มาแต่พวกเขาก็มีเกมที่ดีกว่านำระดับ สิบสามถึงสิบเจ็ด แต้มเข้าสู่ควอเตอร์สุดท้ายค่ะโอ้โหยิ่งเป็นดีโลกับ lebron James โชว์เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการยิง สาม นะคะ ยัดห่วงงามๆ เลเกอร์สเอาชนะพอร์ตแลนด์เทรลเบลเซอร์สไปได้แบบที่ควร หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ต่อ หนึ่งร้อยสิบ ปิดซีรีส์ฤดูกาลปกติเก็บพอร์ตแลนด์เทรลเบลเซอร์เรียบเลยค่ะ สาม เกม เป็นยังไงบ้างคะเอมิเน่สำหรับเกมวันนี้ตูนเนี่ยก็แฮปปี้ตามเอมิเน่ไปบ้างนะ
ก็ต้องบอกนะครับว่า Portland Trail Blazers เนี่ยในภาพรวมทั้งหมดพวกเขาก็ยังคงเป็นรอง แอล เอ Lakers ครับว่าจะเป็นชื่อชั้นของนักกีฬานะครับประสบการณ์ในภาพรวม
อือ
ไปไปมาๆในเกมตอนนี้เนี่ยนะครับมัลคอม บร็อกดอนที่เทรดเข้ามาร่วมทีมเนี่ยเขากลายเป็นพี่ใหญ่ในทีมนะครับคอยแนะนำน้องๆ คอยทำผลงานให้กับทางทีม วันนี้ทำไป ยี่สิบสาม แต้มกับ เก้า แอสซิสต์นะครับในขณะที่แอนโทนีไซมอนกับเจเรมี่แกรนท์สองคนนี้คือ สอง ตัวหลักของ Portland Trail Blazers ทั้งสองคนในวันนี้แต้มต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของตัวเองนะครับเขาทั้งสองคนจะต้องดีกว่านี้ โดยเฉพาะเจเรมี่แกรนท์เนี่ยนะครับตอนนี้เล่นท่ามกลางกระแสข่าวการเทรดนะครับซึ่ง แอล เอ Lakers เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในทีมนะครับที่ให้ความสนใจเจเรมี่แกรนท์ด้วยเช่นเดียวกัน พวกเราก็ยังไม่รู้ว่าในท้ายที่สุด แอล เอ Lakers จะมีการขยับปรับเปลี่ยนยังไง แต่ที่แน่ๆ Portland Trail Blazers เนี่ยก็ยังคงต้องสู้กันต่อไปนะครับดิงเดรเอตันในเกมวันนี้ก็ค่อนข้างเงียบนะครับไม่ได้มีส่วนร่วมกับเกมบุกหรือว่าจะเป็นเกมรับในภาพรวมก็ตามตัวของเขายังเล่นไม่สมกับเป็นอดีตดราฟต์อันดับหนึ่งนะครับ หลังจากที่ย้ายมาอยู่กับพอร์ตแลนด์นะครับจากฟีนิกซ์ซันส์มาเราก็คิดว่าอ่ะเดี๋ยวพอเริ่มต้นกับทีมใหม่เนี่ยน่าจะมีผลงานที่ดีมีโอกาสได้เล่นมากขึ้น
อา
ไปไปมาๆก็ยังคงขึ้นขึ้นลงลงนะครับผลงานไม่ได้เฉียบคมขนาดนั้น
ค่ะ
ในฤดูกาลนี้เขาควรจะก้าวขึ้นมาเป็นออปชั่นสามหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับเป็นรองแค่แอนโทนีไซมอนกับตัวของเจเรมี่แกรนท์แต่ที่ไหนได้กลายเป็นมัลคอมบล็อกดอนนะครับที่มีค่าเฉลี่ยในการทำแต้มเป็นอันดับสามเป็นออปชั่นสามเฉยเลย ในส่วนของ rookie draft อันดับสามอย่างสกูตเฮนเดอร์สันนะครับ จนถึงตอนนี้เนี่ยก็เชื่อเหลือเกินว่าเพื่อนๆก็คิดไม่ต่างกัน ว่าโอกาสในการเล่นต่างๆ
ค่ะ
บทบาทในการเล่นของตัวเขาเนี่ยยังคงไม่ได้มากขนาดนั้น
จริงค่ะเอมิเน่เราดูอย่างทีม San Antonio Spurs นะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะมีผลงานโดยรวมเนี่ยแย่กว่าก็จริง แต่เขาก็มีตัวหลักอย่างชัดเจน นั่นก็คือเวมบี้ในส่วนของ Portland Trail Blazers เดี๋ยวคงต้องให้เวลากันอีกนิดนึง หลังจากที่หมดยุคของเจมี่ลีลาร์ดไปแล้วมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจริง
ครับ ไม่ง่ายเลยฮะ
ๆค่ะ ทีนี้นะคะเกมหน้าเนี่ยเจอหินค่ะเอมิเน่ทีมอันดับ สอง อย่าง โอ เค ซี Thunder เช้าวันพุธ แปด โมงค่ะ และในส่วนของ แอล เอ Lakers ถึงแม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะคว้าชัยชนะมาได้ แต่แฟนๆอย่างพวกเราเนี่ยไม่นิ่งนอนใจนะคะเอมิเน่ยังรู้สึกจิตใจเนี่ยมันตุ๊บตุ๊บต่อมต่อมยังไงบอกไม่ถูกค่ะ
ต้องบอกว่า Lakers ในวันนี้เนี่ยนะครับพวกเขามาดีมากๆนะครับตั้งแต่เปิดเกมมาเลยครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยต้องชนะสถานเดียวชัยชนะเนี่ยจะเยียวยาทุกสิ่งอย่างนะครับโดยเฉพาะผลงานที่ไม่ค่อยดีเริ่มเกมมาในวันนี้ Lakers เนี่ยเต็มไปด้วยพลังนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมสวนกลับเร็วพลังทุกอย่างในการทำแต้มนะครับวงในวงนอกมาครบหมดแอนโทนีเดวิสวันนี้ไม่ค่อยเหนื่อยมากนะครับทำไป สิบสี่ แต้มกับ สิบสี่ rebound ครับเป็น double double ในขณะที่ออสตินรีฟวันนี้ยิงดีทั้ง สอง และก็ สาม คะแนนทำไปอีก สิบห้า แต้มผู้เล่นเสริมคนอื่นๆที่ลงมาในสนามเนี่ยนะครับของ Lakers ทุกคนทำได้ดีหมดเลยครับทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากๆเลยแต่ทั้งหมดทั้งปวงในเกมวันนี้ต้องให้เครดิตผลงานของ D'Angelo Russell กับ lebron James D'Angelo Russell ในเกมวันนี้นะครับกดไปถึง สามสิบสี่ แต้ม แปด แอสซิสต์ยิง สาม คะแนนลงไปถึง หก ลูกเรียกว่า field goal เนี่ยดีทั้ง สอง และก็ สาม คะแนนนะครับโดยที่ไม่มี turnover เลยแม้แต่ครั้งเดียวเรียกว่าเล่นไปก็ยิ้มไปนะครับเดี๋ยวก็มีการส่งงามๆให้กับ lebron บ้างเดี๋ยวก็ส่งให้กับเพื่อนร่วมทีมคนอื่นนะครับวันนี้ไหลลื่นจริงๆเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าในช่วง สี่ เกมหลังสุดเนี่ยนะครับตัวของ D'Angelo Russell เนี่ยมีค่าเฉลี่ยระดับ ยี่สิบห้าจุดห้า แต้มการยิงเนี่ยอยู่ในระดับ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยย้อนกลับไปในช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผลงานของ D'Angelo Russell เนี่ยได้แต่ส่ายหัวแบบนี้ครับเพราะว่าค่าเฉลี่ยในการทำแต้มของตัวเขาเนี่ยอยู่ที่ สิบจุดสอง แต้มต่อเกมเท่านั้นเองการยิง field goal ในภาพรวมก็อยู่ที่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ พอเข้าสู่เดือนมกราคมครับโอ้โหผลงานของ D'Angelo Russell ดีวันดีคืนเรียกว่าเล่นแบบไม่สนใจกระแสข่าวการเทรดเลยนะครับขอขอทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดครับตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่ ยี่สิบจุดเจ็ด แต้มต่อเกมเลยนะครับในเดือนมกราคมและโดยเฉพาะอย่างยิ่งพอได้รับโอกาสกลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งหนึ่งนี่นะครับเราจะเห็นเลยว่าผลงานของ D'Angelo Russell เนี่ยเข้าที่มากๆเลยข่าวกระแสการเทรดเนี่ยนะครับถ้าเกิดเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยเราก็ยังไม่รู้นะครับว่าทาง Lakers เนี่ยจะได้ใครกลับมา
ค่ะ
แต่ในภาพรวมทั้งหมดเนี่ยเพื่อนๆลองคิดดูนะครับว่า แอล เอ Lakers เนี่ยเขาต้องการการเล่นเกมบุกลักษณะแบบดีโลแต่ดีโลเนี่ยมีปัญหาเรื่องการเล่นเกมรับถ้าเกิดนักกีฬาที่เข้ามาใหม่แล้วมีการเทรดดีโลออกไปจริงๆเนี่ยเกมบุกไม่ได้อย่างดีโลเนี่ยเกมรับจะต้องดีมากๆนะครับเอามาทดแทนในจุดนี้ถ้าเกิดมีการเทรดเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยเราต้องมาลุ้นกันต่อไปในส่วนของ lebron James ครับผลงานของตัวเขาก็ยังคงยอดเยี่ยมครับมาตรฐานเนี่ยสูงส่งมากๆเลยสภาพร่างกายก็ยังคงดีมากๆนะครับวันนี้ทำไปอีก ยี่สิบแปด แต้ม ห้า rebound ห้า แอสซิสต์ก็เลยทำให้ตัวของเขาเนี่ยขึ้นมาเป็นอันดับ ห้า ร่วมในประวัติศาสตร์ของทีม แอล เอ Lakers เองนะครับสำหรับนักกีฬาที่มีผลงานระดับอย่างน้อย ยี่สิบห้า แต้ม ห้า rebound ห้า แอสซิสต์เทียบเท่ากับคารีมอับดูลจาบาร์นะครับนี่คือสิ่งที่ lebron เนี่ยเขาสร้างความสุขให้กับแฟนบาสทั้งโลกนะครับคืนแล้วคืนเล่า ผลงานรักษาระดับมาตรฐานแบบนี้เนี่ยไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และด้วยชัยชนะในวันนี้นะครับก็เลยทำให้ แอล เอ Lakers เนี่ยกลับมามีผลงานชนะระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกครั้งหนึ่งครับแอดมินตูน
อ่าและสำหรับเกมนี้นะคะ ถือว่าเป็นการปรับเปลี่ยนผู้เล่น ห้า ตัวแรกครั้งที่ สิบสอง เลยค่ะในฤดูกาลนี้ แต่ดูๆไปแล้วเนี่ยก็ยังถือว่าน้อยกว่าหลายทีมนะคะมิเน่แล้วก็น้อยกว่าฤดูกาลที่ผ่านมาด้วยสำหรับเกมหน้าค่ะเพื่อนๆห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะว่า
ใช่
week นี้เป็น Rivalry Week ของ NBA นะคะ มันแน่นอนค่ะ พวกเขาจะเล่นในฐานะทีมเยือนในสนาม คริปโต ดอท คอม เลยค่ะ เจอกับ แอล เอ Clippers วันพุธ สิบ โมงค่ะ และสำหรับคู่ที่เหลือในวันนี้ค่ะ Boston Celtics บุกไปเอาชนะ Houston Rockets หนึ่งร้อยสิบหกต่อ หนึ่งร้อยเจ็ด Kristaps Porzingis ทำไป สามสิบสอง แต้มยิง สามอีก หก ลูกบล็อกอีก ห้า ครั้ง เป็นการทำระดับ สามสิบ แต้มครั้งที่ สี่ ในยูนิฟอร์ม Celtics เลยค่ะ Derrick White ทำไป ยี่สิบเอ็ด แต้ม สิบสอง rebound มากที่สุดในชีวิตยังคงเป็นอันดับหนึ่งของลีกต่อไปเดนเวอร์นักเก็ตเอาชนะวอชิงตันวิซาร์ดตามคาด หนึ่งร้อยสิบสาม ต่อ หนึ่งร้อยสี่ นิโคลาโยคิชกดไป สี่สิบสอง แต้ม สิบสอง rebound แปด แอสซิสต์โดยที่ไม่มี turnover เลย ยิงระดับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ช่วงท้ายเกมแม้จะเล่นนอกบ้านค่ะ แต่แฟนๆ ในสนามวิซาร์ดเนี่ยก็ยังตะโกน เอ็ม วี พี เอ็ม วี พี ให้เลยนะคะ Orlando Magic รักษาเกมในบ้านเอาชนะ Miami Heat หนึ่งร้อยห้า ต่อ แปดสิบเจ็ด Paolo Banchero ทำไป ยี่สิบ แต้ม ฟรังก์แวกเนอร์กลับมาจากอาการบาดเจ็บทำไปอีก สิบเก้า แต้ม Magic กดให้คู่แข่งทำไม่ถึงร้อยแต้มเป็นเกมที่ สิบเอ็ด แล้วค่ะในฤดูกาลนี้ ครบถ้วนนะคะสำหรับเกมวันนี้เชื่อว่าเนี่ยหลายคนเนี่ยก็ happy ละค่ะทีมที่ตัวเองเชียร์เนี่ยน่าจะคว้าชัยชนะได้
ครับ
happy แค่ไหน คอมเมนต์มาคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่าง ท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆอย่าลืม subscribe นะคะ ที่โลโก้ twenty-three Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือ จี ของเรา twenty-three Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ